โอเคนะครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันกับเกม Minecraft นะครับ ในช่วงรีวิวและสอนลง mod นะครับ ก็วันนี้ถ้าใครได้ดูคลิปเดินทัวร์สวนสัตว์ผมนะครับ ก็น่าจะรู้ว่าผมมี mod ไดโนเสาร์แล้วก็มีคนคอมเมนต์ขอนะครับ ว่าให้ช่วยสอนลงนะครับ ก็วันนี้จะมาทำคลิปสอนลงให้นะครับ ไปดูกันเลย ซึ่งใน mod นี้นะครับ ก็จะมีอยู่หลายแบบอะก็จะมีอาวุธแต่อาวุธผมขอไม่พูดละกันมีถุงมือทานอสด้วยที่เคยเห็นกัน แล้วก็จะมีพวกไข่ไดโนเสาร์นะครับ ก็มีเท่านี้ แต่มันจะมีไข่อยู่สองแบบ มีไข่ที่เป็นสีแบบนี้กับไข่ที่ไม่ใช่สีสมมติเอานี้แล้วกันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ตีครั้งเดียวตายครับ อันเอาไว้แบบว่า มันจะได้เป็นลูกอ่ะ มันจะชอบคลอดกันเอง แล้วก็จะมีเป็นอานนะครับ อานขี่ ก็พวกนี้ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่สามารถทำให้สัตว์เชื่องได้ ก็นี้ก็จะเป็นอาหารนะครับ ในการ tame สัตว์นะครับ เดี๋ยวผม tame ให้ดูก็ได้สักตัว แต่รีวิวก่อน อุ้ย กดผิด ไปครับ ไป เราเริ่มจากแถวแรกกันเลยชึบชึบโอเค พอดี ตัวแรกครับ ที่เป็นไฮไลท์ของเราในคลิปนั้น ที่ผมไม่ค่อยได้เห็น นี่แบล็คคิโอซอรัส มันมีเสียงเดินด้วย เสียงยังดังอ้าวขึ้นสูงแว่ครับ มองไม่เห็น แล้วก็จะมีนี่แรด มีแรด แล้วก็ตัวนี้ครับ จะไม่มีใครเห็นในคลิปผมครับ เพราะว่าผมลง mod ซ้อนนะครับ จะมีโมซาซอร์กับไอ้พวกนี้ครับ ก็พอลงโมซาซอร์ปั๊บไอ้ตัวนี้มันก็หายครับ อันนี้คือเทอราโนดอนครับ สวยครับ ตอนแรกผมก็อยากได้ mod คนอื่นนะครับ เอ๊ะทำไม mod เขาสวยจัง มาลงของตัวเอง โอ้สวยกว่าเยอะเลย ก็แต่ละตัวก็จะเนี่ยจะมีสีสองสีครับเทอราโนดอน แล้วก็จะมีสเต็ก เฮ้ย อันนี้จิ๋วไป เอ้า ตัวจิ๋วอีกอะมีสองสีเหมือนครับ นี่ ตัวคอยาวครับ ส่วนเนี่ยมันบินได้ด้วย ตัวคอยาวส่วนใหญ่จะมีเสียงเดินกันนะครับ แล้วก็อาปาโตซอรัส ตัวเหรอ อ๋อ ตัวนี้ โอเค เรารีบไปกันเลยดีกว่า เพราะว่าวันนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างด้วย เสียงก็อาจจะแหบๆหน่อยนะครับ อันนี้ไกกันทอแรปเตอร์ อุ้ยเสียงกรี๊ดเสียงดัง นี่ครับ มีสองสี ไซเบอร์ทูธ อันนี้เสือเขี้ยวดาบที่เราเห็นก็มี2สี นี่โอกาสออกสีแรครับ น้อยมากพวกนี้ แองกิโลซอรัสก็มี2สีครับเหมือนเดิม อันนี้บาจาดอซอรัส ไอตัวน้ำไอนี่มีหลายสี อุ้ยหลายสีมากเลยเสกมา <laughs> คนละสี ไปครับ ไป อ่ะ นี่ครับ ตัวแรกก็เป็น เมกาเทเรียมนะครับ ก็บีเวอร์ มี2สี ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่นับว่าเป็นสีแรครับ มันออกง่ายมากสีพวกนี้ แล้วก็มีแมงมอส แมงมอสนี่แหละตัวออกยากจริงสีแร สีแรมันออกน้อยมาก ผมจำได้ผมเคยเสกได้สีน้ำตาลมา แต่ว่าช่วงนี้คือเสกได้แค่นี้ เฮ้ย มันเยอะไป แลก โอ้เสียงดัง อันนี้ก็จะเป็นพาราซอครับ อู้ได้ตัวจิ๋วๆ มี2สีครับ เหมือนเดิมครับ นี่ อันนี้ครับ ทีเล็ก มี1สี โอ้ ได้ตัวจิ๋วอีกอะ ต้องเอาสัตว์ไว้หน้าทีเล็กเท่านั้นนะ ทีเล็กมันถึงจะล่า อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ชิโนซอรัส แล้วก็จะมี เนี่ย มาล่าละ เงียบ มีบอนโต้ นี่บอนโต้ เอ้ย บอนโต้สีสวย บอนโต้สีแดงในคลิปคือออกยากมากครับ ผมสุ่มได้ครั้งเดียว นี่ไง ออกมาละตัวหนึ่ง เอ้า ไหนว่ายาก คิว เอาทีไว้ตัวหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ตัวต่อไป อาโลซอรัสนะครับ ก็ มี เฮ้ย อัลฟา เฮ้ย อัลฟาเพิ่งเคยเห็น ผมไม่เคยเห็นสีเนี้ย ผมเคยเห็นแต่สีส้ม มี2สีป่ะ ไหนดูดิ โอกาสออกอัลฟาครับก็ 50-50 ครับ มันไม่ได้เยอะเลยขนาดนั้น ตัวต่อไป ไซโยโลเซอร์ฟส อะไรไม่รู้ ในคลิปที่ผมเขียนว่าอันตรายมากครับตัวนี้ เพราะว่า มันไม่กลัวแมกมาครับ ปกติผมใส่แมกมาไว้ให้พวกมันกลัว มันไม่กลัวครับ มันวิ่งใส่เลย มันวิ่งใส่คนเลย มีแมกมามันกลัว แต่ละมันมีหลายไซส์ครับตัวนี้ ไม่โตนะ อยู่ไซส์ไหนก็ไซส์นั้นแหละ นี่ อันนี้ไซส์ใหญ่ ตัวต่อไปครับโดโด โดโดมี2สีครับเหมือนเดิมครับ เยอะเกินกดคิวก่อน อันนี้ครับก็จะเป็น raptor ครับสังเกตไหมครับไข่มันมี2แบบครับก็ฝั่งหนึ่งจะเป็น สีเสียง อันนี้ก็จะเป็นแบบ Jurassic World ครับแล้วก็อีกอันก็จะเป็น แบบ ไม่รู้อะ คือมันสุ่มยากมากครับ Jurassic World บอกเลย มันสุ่มอะครับมันไม่ได้เราไม่ได้เรื่องครับอันนี้ก็ ไอซิ โยวิเนเตอร์ตัวนี้ผมไม่รู้จัก นี่ครับมี2สี เฮ้ย นี่ เอาจริงสีแรกคือสีนี้ครับแต่ว่ามันออกสีนี้สีนี้ยาก อันนี้ดิวโลดิวโลมี2สีถ้าจำไม่ผิดเฮ้ยทำไมตัวมันใหญ่จัง นี่2สี <gasps> โอกาสออกน้อยมาก และคือมันเต็มเลยตอนนี้ เปาะตาย อันนี้อ๋อดิวโลไปแล้วอันนี้สไปโนครับสไปโนมี2สีครับตามคลิปเลย แล้วก็มีคาโน่ คาโน่จะมีแบบนี้ครับตัวจิ๋วๆแล้วก็มีออฟา เฮ้ยทำไมสุ่มได้ดีจังอันนี้ ออฟาคือตัวใหญ่กว่าพวกนี้ครับคาโน่ไม่ค่อยล่าครับจะยืนนิ่งๆก็มี เวโรซิแรปเตอร์จิ๋ว อุ๊ยอันนี้สีแรใช่อันนี้สีแร ว่าแต่ทำไมสไปโนมันไล่ นี่ โอ้คำรามดังเกินมากครับบอกเลยอันนี้ก็จะเป็นกวางมูสครับมี2สีครับอันนี้ก็จะเป็นชิโนซอรัสนะครับไอไชโนเซราทอป ใช่ก็ไม่ใช่ไทยนะครับไชโนเซราทอปนะครับ ก็นี่ครับตัวที่คุยผมในคลิปครับผมก็รีวิวไม่ค่อยเก่งนะครับ
Food อ่ะเรียบร้อย มัน tame ง่ายครับพวกนี้แต่อาหารมันทำยากครับพวกนี้จะเกิดตามธรรมชาตินะครับถ้าใส่ mod ลงไป นี่ พอมันโตแล้วเราก็ ปล่อยไปครับอันนี้เป็น food flying dinosaur เราก็ต้องอ๋อเราใช้เนื้อในการ ป้อนครับแต่ raptor อ่ะ นี่ครับ ทีนี้เราก็แค่ กด stand แล้วก็มอนทราครับ แล้วก็ใส่อานไปอันนี้ เอาอันนี้ครับ เรียบร้อยครับ นี่บินได้ด้วยเป็นไง แต่ในโมซาซอรัสนะครับ จะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไอ้นี่มันคนละ mod กันครับ เดี๋ยวลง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  อ๋อ กดกระโดดทีนึงครับ เป็นการบินนะครับ ส่วน กดอีกทีก็เป็นการลงครับ อ่ะ อันนี้ตื่น แตนมอนทรา แล้วก็ใส่อันนี้ โอเค อันไหนดูดิ นี่ เท่จัดจัดเอาใส่ เฮ้ย อันนี้มัน อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ นี่มอนทราปะ กระโดดเหมือนม้าเลยครับ แต่ไอ้พวกนี้คือโดดสูงไม่ได้ครับ เจ็บตัว ผมอยากลองดูว่าเราจะสั่งได้เปล่า เอา สั่งให้ตีมันสั่งตีไม่ได้ครับ ไป เดี๋ยวก็ไปดูวิธีการลง mod เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้ามาใน Play Store นะครับ ก็พิมพ์ไปครับว่า Minecraft Master นะครับ เจอเนี่ยครับ Block Master ก็กดโหลดไปครับ อันนี้ผมโหลดเสร็จแล้วนะ ก็กดเปิดเลย ไม่ต้องไปใส่ลิงก์ใส่นู่นใส่นี่ครับ อันนี้ก็ได้จริงครับ น่าจะเป็น โหลด map โหลด skin โหลด add-on อะไรพวกนี้ครับ นี่ผมกด add-on แล้วก็เลื่อนหา add-on ที่เราอยากได้ครับ สมมุติถ้าเราอยากได้นี้ แล้วก็แค่กดติดตั้ง แต่ว่า ถ้าเป็น mod นี่ Prehistoric Life ถ้าไม่เจอครับ พิมพ์หาได้เลยครับ ก็กดติดตั้งนะครับ ก็จะได้แล้ว แค่นั้น โอเคครับ ก็วันนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย